โดยที่จะไม่เข้าไปไลฟ์สดในศูนย์ฟอร์ดอีกเลยแต่ประเด็นที่ทางบีควิกก็ยังมีประเด็นคือฟอร์ดมีประเด็นว่าฟอร์ดเขาก็มองว่าในการซ่อมครั้งนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทางบีควิกก็ยังว่าต้องพิสูจน์ก่อนว่าเหตุเกิดจากใครอะไรยังไงคือตอนนี้ทั้งสามฝ่ายก็เลยยังตกลงกันไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับในมุมเนี้ยตรงเนี้ยก็เลยทำให้
ครับ
ทางนี้ประสงค์ให้ซ่อมไม่รู้แหละว่ายังไงแต่โดยที่ให้บีควิกรับผิดชอบไปก่อนทางบีควิกก็ผมยังรับผิดชอบไม่ได้เพราะว่าก็ยังไม่มีข้อยืนยันข้อพิสูจน์ว่า
ใช่
ผลตรวจออกมาจะพังตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
ทางฟอร์ดก็เลยถ้าจะรับผิดชอบ ก็ต้องขอความชัดเจนว่า เขาควรที่ซ่อมแล้วออกมาแล้วสุดท้ายไม่มีใครจ่าย
คืออย่างนี้ฮะสารวัตรท่านรอง
ครับ
เราเคยคุยกับฟอร์ดแล้วนะครับ
ครับ
ว่าในการตรวจสอบเองเนี่ยค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบ นะครับทางเราเองเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบให้ไม่ใช่การซ่อมนะฮะเพราะเรายังไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบซึ่งฟอร์ดบอกโอเค
ครับ
อ่า
ทีนี้ถ้าตรวจสอบคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการตรวจสอบ
ทุกคนฟังนะครับ
ครับ
ทางบีควิก จะจ่ายให้ทั้งหมด
ใช่ครับ
โดยที่ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไร
ใช่ครับ
แต่ถ้ารู้สาเหตุแล้วผลจากการตรวจสอบ
ถ้าเกิดเป็นความผิดพลาดของบีควิกเราซ่อมให้
จะซ่อมให้ก็คือค่าตรวจสอบด้วยค่าซ่อมด้วยถ้าผิดพลาดจากบีควิกแต่ถ้าตรวจสอบแล้ว
ถ้าเกิด ถูกต้องครับถูกต้องครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ของบีควิก
ครับ
ก็ต้องให้เจ้าของรถ
เป็นผู้รับผิดชอบถูกต้องครับ
ซ่อมเอง ที่ ได้ยินชัดเจนนะ
บุรีได้ยินครับ
ทีนี้แบบนี้พี่บุรีจะโอเคไหม
ต้องโอเคอยู่แล้วครับผมยินยอมให้ตรวจสอบครับ
คือค่าตรวจสอ
ในระหว่างตรวจสอบ
บบีควิกจ่ายให้
อ่าฮะ
แต่ถ้าความผิดพลาดการพังของเครื่องเกิดจากบีควิกจ่ายให้อีกแต่ถ้าออกมาแล้วไม่ใช่
ครับ ครับ
พี่จ่ายค่าซ่อมเอง
ถ้าเกิดว่ามันเป็นความผิดจากทางบีควิกจะต้องจ่ายค่าซ่อมรถและเยียวยาค่าเวลาค่าเสียหายชดใช้ทุกๆอย่างให้ผมไม่ใช่เพียงแค่ค่ารถ
เวลาคุณคุยอะเวลาคุณคุยคุยกับพวกผม
แต่เป็นเรื่องของผมด้วยตรงนี้ถูกต้องไหมครับตรงนี้ได้ไหมครับ
คุณคุยกับผมคุณไม่ต้องคุยกับไอ้นี่
ตรงนี้ทนายมานะครับ ผมขออนุญาตได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผมไม่ให้
ทนายบอกว่าไม่ให้หันกล้องไปทางนั้น
เรื่องผม เรื่องผมไม่ได้พีเอคุณนะ
ถ้าอย่างนั้น ถ้าสมมุติว่าผลออกมาแล้วทางคุณผิดจริงๆ1วัน2วันที่ผมเอารถเข้าไปให้คุณแล้วมีการเสียต่อเนื่องมามากขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณผิดจริงๆคุณจะยินยอมรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดให้ผมเป็นจำนวนเงิน 500,000 บาทถูกต้องไหมครับ
ไม่ถูกครับ
เพราะว่า100,000 บาทนี้คือค่าซ่อมรถ1 2ค่าเสียเวลาในตัวของผมทุกอย่างค่าเสียเวลาทางจิตใจทางตัวเองเยียวยาทุกอย่างทั้งเวลาทั้งหมดแล้วผมจะรวมเบ็ดเสร็จวิทยาสอนคุณจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอันนี้คือข้อเรียกร้องของผม ขอให้พิจารณาครับ
ครับผมพิจารณาได้ผมตอบแทนค่าซ่อมคุณ ตามความเป็นจริง
ค่าซ่อมตามความเป็นจริงเลยครับตามความเป็นจริงของทางฟอร์ดครับ
เราดูแลให้ ถ้าเกิดจากบีควิกเราดูแลให้ส่วนการเยียวยาเดี๋ยวเราพิจารณาให้อีกทีนึง
ครับ ครับ ครับผมทุกคนฟังชัดเจนนะครับ
เราไม่ใช่เราปฏิเสธนะเราดู
ไม่ได้ปฏิเสธแต่ขอดูว่า
ใช่ มันเกิดอะไรบ้าง
เขาบอกว่าไม่ปฏิเสธทุกคนฟังนะครับ
ใช่ถูกต้อง นะครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้ที่พี่เรียก500,000เนี่ย บีควิกไม่ได้ปฏิเสธที่จะไม่ว่า500,000หรือยังไง
ครับ
ค่าซ่อมตามความเป็นจริงค่าตรวจสอบตามความเป็นจริงแล้วสิ่งที่พี่บอกว่าการเสียเวลา
ครับ นี่คือค่าเยียวยาค่าจิตใจของผมทั้งหมดค่าเสียเวลาทุกอย่างให้เขียนในอย่างเงี้ยคือจำนวนเงินเบ็ดเสร็จที่ผมต้องการได้รับในเรื่องราวเรื่องนี้
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยบีควิกบอกว่าอาจจะถึงหรือไม่ถึงขอดูจากผลของ
ลองดูครับผมคิดว่าผมเรียกน้อยเกินว่ะ
ส่วนนั้นก่อน
พลาดไป
มันก็เรื่องของคุณ
แต่อันนี้ผมพูดไปแล้วไงผมยืนยันหลักของผมในตัวผมเองคำใดที่หลุดออกไปแล้วพูดออกไปแล้วคือตามนั้น
มันเป็นข้อเรียกร้องถูกไหม มันเป็นข้อเรียกร้อง
งั้นก็ลงประจำวัน
ก็ลงประจำวันว่ามีการตกลงกันอย่างนี้แต่ในระหว่างนี้คุณห้ามไลฟ์สด
ตกลงที่
ครับผมไม่ไลฟ์สดเข้าไปในฟอร์ดแน่นอนครับ
โอเค
แต่ถ้าไลฟ์สดชีวิตประจำวันของผมคุณจะมาห้ามผมไม่ได้นะครับ
เนี่ยผมเข้าใจถูกต้อง
โอเคครับ
โอเค
ก็ลง
ก็ลง
อ่ะทางนั้นตามนี้นะพี่ก็คือเดี๋ยวจะไปให้ตรวจสอบถูกไหม
ถูก
ถ้าเกิดว่าความผิดพลาดเกิดจากทางบีควิกค่าตรวจสภาพตรวจสอบนะค่าซ่อมรถและค่าเยียวยาอยู่ระหว่างการพิจารณาตามความเหมาะสมว่าเขามีรายได้อะไรเท่าไหร่ก็พิจารณาตามความเป็นจริง
โดยที่ เรา ตามความจริงแล้วเดี๋ยวเพิ่มให้โดยที่ฝั่งนี้
สอง เรียกร้อง 500,000 นะ
เรียกร้อง500,000 บาท
เราเข้าใจ
อันนี้ผมจะเพราะว่าฝั่งนี้เรียกร้อง
แต่ถ้า
แต่บีควิกเสนอตามความเป็นจริงให้
รถไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของทางบีควิกแล้วยังไงฝั่งนี้จะต้องยังไงบ้าง
ครับ
ก็
ตรวจ
ที่บอกไง
บีควิกจะบีควิก
หมายถึงว่าซ่อมรถเนี่ยเขาต้องซ่อมเองอยู่แล้ว
ต้อง
แล้วค่าตรวจสภาพอ่ะ
ทางนี้ต้องให้
ค่าตรวจสภาพนี่ฟรีไปเลยคือเราตรวจให้เลยเดี๋ยวไปลงประจำวันตามนี้
ถูก
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งฟอร์ดเขาโอเคตามที่เราคุยกันไหม
นี่แหละเพราะว่าทนายฟอร์ดไม่อยู่เนี่ย
ผมไม่รู้ เพราะเกิดฟอร์ดเขาบอกว่าที่เราคุยกันเองเนี่ยฟอร์ดยังไงเขาไม่เอาเนี่ยมันก็จบไม่ได้ถูกไหม
ไม่แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นข้อตกลงนี้แล้ว
ตอนนี้นะครับ ผมคุยและเคลียร์กับทางบีควิกแล้ว
ทาง ผู้เสียหายเขาโอเคแบบนี้เนี่ยน่าจะได้
ผมตกลง ผมยินยอมทีนี้เขาบอกว่าให้รอทางศูนย์ฟอร์ดว่าทางศูนย์ฟอร์ดจะรับเรื่องยังไงต่อเนื่อง
พี่สายโทรศัพท์ ตามทนายฟอร์ดเลยดิ
จะรับผิดชอบหรือจะมีการตัดสินยังไงนะครับขอให้ทุกๆคนนั้นตัดสินเรื่องราวนี้ด้วยต่างพวกเราทุกๆคนติดตามเรื่องราวนี้ไว้ครับผมจะอัปเดตให้ทุกคนฟัง และสัญญาว่าถ้าเข้าศูนย์ฟอร์ดผมจะไม่เปิดกล้องในนั้นเป็นอันขาด
ผมได้เบอร์ทนาย พี่ทนายเหรอครับ อยู่แถวนี้นะครับเชิญขึ้นชั้นสองนะครับห้องประชุม ทนายวีควิกมาแล้วเจรจาสอบถามคำเดียวว่า
แชร์ออกไปทุกๆคน
ได้ข้อตกลงใหม่แล้วพี่
สัตว์อสูรทุกๆตัวแชร์ออกไปต่อเนื่องแชร์ออกไป
มาพี่
บอกแป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้พี่โทรหาทนายฟอร์ดใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับ
ถูกต้อง
รอจากทางทนายฟอร์ดอีกหนึ่งเสียงนะครับยืนยัน
ครับเนี่ย อยากยืนนี่เลย
โอ้ย นั่งอยู่เมื่อยแล้ว
ขยับ
นั่งตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ย
นั่งได้เลยครับพี่ๆนั่งเลยครับนั่งเลยครับ
นั่งก่อนครับนั่งเชิญครับ เฮ้ยนั่งมันหนักต้องรอเขาได้ก่อนนั่ง
นั่งนั่นแหละดีแล้ว